สวัสดีสบายดีพี่น้องมาพบกับข่อยอีกแล้วซ่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะมื้อนี้จะมาบอกวิธีต้มหน่อไม้ ใส่ถุงหน่อไม้อัดถุงเนาะทุกคนคือว่าหน่อไม้ใส่ถุงนี่แหละเอาไว้กินน้ำที่ มันบ่มีหน่อไม้เนาะช่วงนี้เป็นจะเป็นหน้าหน่อไม้เนาะว่าทำยังไงแล้วหน่อไม้ของเราจะเก็บไว้กินได้ประมาณช่วงที่ หน่อไม้หมดฤดูกาลเนาะแล้วนี้เราก็จะ <coughs> โอ้ยช่วงนี้แห้มบ่อยจะพักหลังนะทุกคน แต่จะมาอันดับแรกเนาะก็คือว่าเฮาต้มหน่อไม้ของเฮาเนี่ยให้จืดไปเลยนะทุกคนเพื่อว่าตอนที่ไปหาหรือไปเอามาปอกข่อยบ่ได้ถ่ายเนาะเนื่องจากว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วง <laughs> ที่แบบว่า ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปเนาะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นความยุ่งยากต้องไปหามา แต่อันนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็รอให้จืดเนาะ รอให้จืดเรียบร้อย ให้เขาความขมเขาออกอะทุกคนเนาะคือเราต้ม บัดนี้เฮากะ หรือว่า พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆจะหนึ่งเอาก็ได้เนาะหนึ่งเอาก็ได้ก็ดีทุกคน แล้วบัดนี้เฮาก็สิไปทำการแพ็คใส่ถุงเลยทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกันเลยทุกคนขั้นตอนที่เราจะแพ็คใส่ถุงว่า เขาจะอยู่ได้นานสำใดกับหน่อไม้ตัวแบบนี้เนาะแล้วแต่เคล็ดลับแต่ละคนเนาะทุกคนเฮ็ดได้ทุกคน เพราะว่าบางคนนี่ข่อยเคยเฮ็ดมาแล้วเมื่อสองเมื่อปีแรกเนาะปีแรกนะพอเฮ็ดประมาณร้อยกว่าถุงค่อยทิมเบิดเลยทุกคนเนาะ และปีที่สองก็เออเฮ็ดได้ ปีที่สามก็บ่เสียปีที่สี่ปีนี้ข่อยเฮ็ดเนาะทุกคน แต่ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าตอนนั้นข่อยบ่ทันได้เฮ็ดช่อง YouTube แบบกินแหลกเนาะทุกคนเฮ็ดแต่แม่น้องช่องแม่น้องติมลุยสวนก็เกี่ยวกับทุเรียนอีหยังข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เจ้าเบิ่งเนาะทุกคน ก็อันนี้คือว่าเฮาก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว คือว่าทิมไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะครั้งที่สองมาปีที่สองมาก็ทิมไปครึ่งหนึ่งปีที่สามถึงได้ กินได้เบิดเลย เก็บได้เบิดเลย เพราะว่าเวลาเอาไปแกงกะ ความเปรี้ยวกับบ่ค่อยมีทุกคน ปะเอาไปตามเบิ่งกะตอนที่เขาจะแพ็คใส่ถุงเลยทุกคน นี่คือขั้นตอนนี้ก็คือเขาต้มต้มน้ำไม้จืดเรียบร้อยแล้วทุกคน เขาก็จะมาเตรียมถุงแบบนี้เนาะ มาเตรียมถุงเจ็ดคูณสิบเอ็ดเด้อแต่ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดใส่ถุงใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้สิเฮ็ดแบบผู้ดีหน่อไม้ใส่ประมาณ ผู้ดีกินแต่ละเถื่อทุกคนเนาะเนี่ยเขาซื้อเจ็ดคูณสิบเอ็ดมา มาบัดนี้ เขาก็จะมา ใส่บัดนี้ทุกคน ก็ใส่ประมาณ สอง สองสองโอ้ยสิว่าสอง ซ่อนกันสองอันนะพ่อแม่พี่น้องนี่ ซ่อนกันไปนี่เนาะ เฮาสิซ่อนตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเฮาสิมาซ่อนตอนที่ว่า เฮาใส่หน่อไม้ไปแล้ว มันก็สิฮ้อน มันสิฮ้อนแน่ทุกคนเนาะ นี่บัดนี้เฮาก็มาทำการใส่กันเลยทุกคน ใส่กระเบื้องหน่อหน่อไม้นั่นทุกคนเพราะว่า บ้านนี้ขาดแคลนอันไม้ไม้คีบนะทุกคน ใส่จับมือจับกับห้อนเอาซ่อนจิ้มเอา นี่ เอาเลี้ยงเลี้ยงมาทีนะเพื่อนพี่น้อง อันนี้คือเขาเอาเอามาใส่ถุงนี่ตอนที่ว่า ให้เข้าห้อนๆเด้อทุกคน เพราะว่า เขาสิได้ดูดอากาศของเขาไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่าเวลาที่เขาเอาไปเก็บไว้ เขาอาจจะ บ่ทำให้เสียแหละเปรี้ยว นี่นะใส่ประมาณนี้ทุกคน ใส่ ห้าอัน สี่อันห้าอันก็แล้วแต่เนาะทุกคน อันนี้คนก็เฮ็ดไว้เผื่อได้กินแน่เนาะเผื่อว่าได้เอาไปขายตามตลาดนัดนะทุกคนกะ มันก็สิได้ขายง่ายนะทุกคนเพราะว่าเขา มัดประมาณนี้เนาะนี่คอยก็สิมัด มัดหนึ่งสั้นก่อนทุกคน น่ะลงไป มัดหนึ่งสั้นแต่ตกไปแล้วอันหนึ่งทุกคนอ่ะ ก็เก็บได้กินประมาณเป็นปีทุกคนเนาะจนจนกว่าหน่อไม้เขาจะออกมาฤดูกาลต่อไป นี่มัดแบบนี้ มัดให้แน่นบ่ให้ล้มเข่าเนาะ บ่ให้ล้มเข่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วทุกคน นี่ หน่อไม้นี่มันคาล้มเข่าก็คือเขาสิเละเละไปเลยเขาสิเปื่อยไปเลยทุกคน นี่เนาะเขาก็สิเลี้ยงไปแบบนี้ทุกคนนี่พอดีความร้อนของเขาก็สิอัดเข้าไว้ในนี่ทุกคนเวลาเขาเย็นเขาสิเก็บอุณหภูมิเขาได้เนาะ อ่ะ มันเขาก็ไปเห็ดอันต่อไปมันที่มีสองแบบที่คอยเห็ดไว้เนาะทุกคน อัน เป็นบ้องเขาเรียกว่าเป็นบ้องสั้นๆเนี่ยนะ เขาก็เก็บไว้ได้คือกันเนาะ แต่ช่วงนี้หน่อไม้เขาก็มีก็เขาจะเอาไปตลาดขายตลาดกะ มัน ราคามันก็ถือพอมาพี่น้องถ้าเป็นหน้านั่นนะไปซื้อน้ำเขากินนะซื้อของเขามากินนะ แค่สี่หน่อห้าหน่อกะกิโลหนึ่ง ตั้งโอ้ย แพงพี่น้องเอ้ยร้อยกว่าบาทนะ มีบกินหน่อเองแต่มันก็ต้องซื้อเนาะคันเขาอยากกินนะนะเพิ่นก็เฮ็ดเก็บไว้ แบบนี้แต่ว่าถ้าเขามีหน่อไม้เขาก็ไปเฮ็ดเก็บไว้ไว้สิก็ได้ทุกคน นี่อันนี้มันก็สิเฮ็ดมันสิยาวไปเนาะทุกคน นี่ค่ะมันยาวไปกะเขาก็ทำการเอามีดตัดออกได้เด้อทุกคน นี่อ่ะขอไปเอามีดมาตัดออกก่อน จากนั้นก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วทุกคนอันนี้ได้ประมาณ ห้าถุง อันนี้จะเป็นยอดนะทุกคนเนี่ยยอดเราก็จะเรียงอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นบ้องเขาเรียกบ้องมันก็คือลำลำบ้องมัน เราก็ใส่อย่างเงี้ย มัดไว้อย่างเงี้ยทุกคนความร้อนเดี๋ยวเขาก็จะเก็บอุณหภูมิเขาไว้ เองเขาเนาะบัดนี้เขาก็ เวลาที่เขาเก็บนะทุกคน เขาก็อย่าไปเก็บแบบมิดชิดมากเนาะทุกคน เอาปอแก้วมัดเนาะ <coughs> มัดแล้วก็แขวนไว้ก็ได้ เพราะว่าให้เขา แต่ว่าบ่ให้เขาตากแดดนะทุกคน ถ้าเฮาสิเอาแบบมิดชิดเลย เอาใส่ในลังในหยังกะ มันก็อาจสิอุณหภูมิมันอาจสิบ่ได้คือกันเนาะพี่น้อง นี่แหละเขาเคยเฮ็ดมาแล้ว เพราะว่าของข้อยเฮ็ดเสียหายมาในปีนั้นเป็นร้อยถุงเลย เก็บใส่ถุงสองชั้นสามชั้นแล้วก็ไปใส่กับอันหยัง ข้อยเอาไปใส่ตัวพวกถังนะว่าเออให้มันให้มันมีสิทธิ์สินะ เอาไปใส่ถังไว้อีหยังไว้แล้วก็มาที่นั้นไว้บัดนี้ มันก็หายใจบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะมันอากาศมันอับอบอ้าวค่ะมันบ่มันก็เลยเน่าดำเบิดเลยทุกคนอันที่เหลือนั่นเจ้าเหลือเพราะหยังข่อยเหลือเหลือตัวที่ข่อยเอาแขวนไว้ เอาปอแก้วมัดแขวนไว้นี่ตาม ใต้ถุนบ้านหรือว่าตามที่มันมีห่มนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าให้มันโดนแดด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะมีประโยชน์นิดๆหน่อยๆเนาะทุกคนค่ะว่าเฮ็ดบ่เป็นหรือจังไดก็บ่ ต้องว่ากันเด้อเพราะว่าอย่างน้อยข่อยก็ยังเอาประสบการณ์เนาะที่แบบต้มแล้วก็ทิ่มเอามา บอกสุเจ้าแหละโตที่ข่อยสำเร็จนะเนาะคือว่าเฮ็ดเองนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีและสบายดีเด้อ